ก็โอเคนะครับผมก็ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไป หลายวันครับเป็นอาทิตย์เลยดีกว่าที่ผมไม่ได้ลงคลิป นะครับผม ก็วุ่นวายไปหมดครับไหนจะดันที่ทำนา ไปรถเกี่ยว ย่ำเทือกโอ้หลายหน้าครับผม ก็วันนี้ก็น่าจะพอมีเวลาครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์น็อตตามมาทีหลัง แล้วก็ไปย่ำนาไปส่งรถอีแม่ย่ำนาก่อนผมก็ให้อาจารย์ว่าวไปเลยนะจ้างไปเลยครับ วันละ300เรื่องเงียบกิ๊บ ไปครับย่ำนา แต่ว่าผมก็ไปเกี่ยวข้าวก่อนแล้วก็จะเดี๋ยวจะไปเกตที่เกี่ยวอะ รอน้ำเต็มดึงน้ำว่าจะทำนาครับผม ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะถ่ายรับชมครับ ติดตามชีวิตกันใหม่ ว่าเป็นยังไง อะไรยังไง นี่ เจอพอดีเลย เจอพอดีเลยครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่ ใช่ไหมใช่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  ไวๆตินะ FC รอดูไวๆหน่อย เจอกันมาดีครับผม ก็แต่ละคนก็วุ่นวายกันไปหมดนะ ผมก็นี่ คนเดียวเลยครับ เดี๋ยวเจาะตามมาที่หลัง โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นาต่อ ก็มาถึงนาที่เรียบร้อยนะครับผม ก็อันกลางเขาทำข้าวใหม่โหลใหม่ อันนี้ก็ประมาณแถวนี้ก็ประมาณ10 ไร่ครับแถวนู้นก็ประมาณ 5-6 ไร่ก็รวมๆแล้วประมาณ 15-16 ไร่ โอ้แดดดีแล้วก็จะลงแล้วครับ ไปเอาน้ำมากิน สิงห์คอมบิเนชั่น ปนข้าวนกอีกแก้วครับท่าน น่าจะเป็นข้าวเบอร์นะ ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเดี๋ยวกลางอุ้มก่อน เต็มที่ร้อยครับหนึ่งอุ้ม ปนข้าวนก ก็นี่ก็ประมาณ5ไร่นะครับผม แล้วก็แถวนู้น10ไร่5ไร่ก็ได้3เกียนหน่อยๆก็ถือว่าพอได้ครับ สำหรับข้าวร้านนี้นะ ก็อาจารย์น็อตก็มาแล้วครับบอกหิวข้าวงั้นยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยผมไล่ไปกินข้าวก่อน ก็มันก็มาเปลี่ยนผมแล้วครับไอ้เจาะ เดี๋ยวผมก็จะไปกินข้าวแล้วก็จะมาถ่ายชมได้2อุ้มแล้วนะครับผม เข้าแถว10ไร่แล้ววนได้3รอบ ก็3อุ้มเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่นะครับข้าวนก แล้วก็ข้าวเบอร์ 5นะครับผมแก่ๆแต่เกี่ยวไปก็เขียวครับเขียวข้าวนก ก็ FC น้องชายนะครับ FC ติดตามบอกว่าพี่ทำไมไม่ลงคลิปเลยหมู่นี้บอกไม่ค่อยมีเวลาว่า งั้นบอกผมไม่ได้ดูคลิปพี่เลย ก็วันนี้ก็น่า ก็เนี่ยก็เหลืออันเดียวก็จะถ่ายให้แบบเน้นๆไปเลยครับผม น็อตสับระเบิด กระชากกระชากครับ ก็เหลือครับ ฝั่งละ3-4หน้าก็เรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูการไหลกัน ต้นเท่าหัวเข่าจริงๆครับผม ต้นน้อยๆ <coughs> เดี๋ยวไปดูการไหลเขากัน ต้นน้อยแต่แน่นครับ คันคอเป็นโควิดป่ะไม่รู้หยอกหยอก ท่อหน้า8นะครับผมไม่ใช่หน้า6เดิมๆบริษัทครับ เบอร์ 5เขาดีจริงๆ ก็เสร็จจากนี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าผมจะไปขูดนาก่อนหรือเปล่าต้องไปดูน้ำก่อน หรือจะไปดูไออาจารย์ว่าวยำเทือกก็ไม่รู้ มีอยู่สองอย่างอะ <coughs> แต่ดูแล้วผมน่าจะไปดูน้ำที่นานะครับผมเพราะตั้งเครื่องไว้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปเติมน้ำที่ล้อเลยครับน้ำแห้ง <coughs> ความร้อนมันขึ้นหน่อยนึง ก็เดี๋ยวติดตามกันใหม่ EP หน้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม